หลวงพี่เนาะให้สามตัวแล้วครับงวดสุดท้ายมาหั่นน่ะ
ให้สามตัว
690เลย
690ผู้ใหญ่เขาถือโต๊ดถือนั่น
อืม
ถือโต๊ดถือเตียงถือเบิดบ้านเลยมาครับงวดล่าสุดมาหั่นน่ะ
ว่าจังได๋ก็
ถือเบิดบ้านเลย
งวดล่าสุดน่ะ
ถือเบิดบ้าน
อืมถือเบิดบ้าน
ถือเบิดบ้านเลย สร้างเนี่ยก็ถือสร้างมีสามคนก็ถือทั้งสามคน
ครับ
บ้านน้ำมูนี่ถือเบิด
อืม
นี่ละงวดที่แล้วว่าที่เจ็ดแล้วว่ามัน
งวดที่หกติบ่หั่นที่ผ่านมานั่นงวดที่หก
งวดที่หกงวดที่หก
บัดนี้งวดที่เจ็ด
งวดเดือนนี้งวดที่เจ็ด
อืม
ก็สร้างซื้อลอตเตอรี่18ใบแล้ว17ใบแล้ว
อืม
สิซื้ออีกอยู่
มันบ่พอใจติ
บ่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ได้ขันนะดอกไม้ขันนะก็มา คารวะเรา
ครับ
มาคารวะเรามาขอโทษมาสมมาเรา
มาขอขมาเรา
บาดนี้เอาไปมาล้อกับบอกงวดแรกยังว่า43ไปนั่งไอ้พูนโคกที่ไกลพอละ บาดนี้ผู้ไปเอาน้ำกันบ่ล่ะหลายคนเนี่ยบัด เราก็มาข้างหนึ่งพวกนั้นไปเฮิงไปเสียแม้มยังพระ
อืม
เอาเสียเลขเจ้าของนี่กว่าพอนะ
แม่น
พาเราไปแล้ว แต่ว่าสร้างนี่ถืออยู่20 บาทตอนนั้นเริ่มต้น
เริ่มต้นที่แรก
งวดแรก
ถือ20 บาท
ครับ
แต่ผู้บ่เสียก็บ่ได้ถือ งวดหลังต่อมาอีก ก็ทำมาได้อีก
ครับ
78 78สร้างก็ถือ50 บาทอีก ผู้ใหญ่บ้านนี่ถือหลายหลายร้อยอยู่ดอกบางงวดนั้นเพิ่นถือหลายร้อยอยู่ บัดนี้มางวดที่สามเนี่ยงวดที่สามเนี่ยมัน งวดที่สามเนี่ยมัน679แล้ววะงวดที่สาม679อันนี้สร้างมาถือแล้วไปซื้อใส่ก็บ่ได้เขาว่าขายให้
อืม
บอกให้ เขามาขายเนี่ย เขาก็บ่มาก็เลยบ่ได้ซะผู้ใหญ่ก็ถืออีกคือเก่าบ่เนี่ย
อืม
สามงวดบ่เนี่ย
ครับ
งวดที่สี่อีก งวดที่สี่นี่มันงวดเท่าไหร่ออก1617ผู้ใหญ่เขาก็ถืออีกแต่ว่าสร้างบ่ถือบ่น่ะมันซื้อ0607บ่เนี่ย
ครับ
อืม
บัดนี้มางวดที่สี่เนี่ย งวดที่สี่เนี่ยมันออก
17
งวดที่สี่บ่งวดที่ห้าเนาะ
หลัง
เดี๋ยวเลยแต่ว่าตัดตอนแล้วเนาะมันจำบ่ได้
ครับ
บัดนี้งวด60 60ล่าง09บนเตี่ย
90บน
90บน แล้วก็ถือสร้างเนี่ยถือทั้งบนทั้งล่างถ้าเลขสามตัวบ่ถือคือผู้ใหญ่เขา
อืม
ผู้ใหญ่ถือสามตัวพร้อมบ่เนี่ย
ครับ หลวงพี่เนาะให้สามตัวแล้วครับงวดสุดท้ายมาหั่นน่ะ
ให้สามตัว
690เลย
690ผู้ใหญ่เขาถือโต๊ดถือนั่น
ถือโต๊ดถือเตียงถือเบิดบ้านเลยมาครับงวดล่าสุดมาหั่นน่ะ
อืมถือเบิดบ้าน
ถือเบิดบ้านเลย สร้างเนี่ยก็ถือสร้างมีสามคนก็ถือทั้งสามคน
ครับ
บ้านน้ำมูนี่ถือเบิด
อืม
นี่ละงวดที่แล้วว่าที่7แล้วว่ามัน
งวดที่หกติบ่หันที่ผ่านมานั่นงวดที่หก
งวดที่หกงวดที่หก
บัดนี้งวดที่เจ็ด
งวดเดือนนี้งวดที่7
อืม
ก็สร้างซื้อลอตเตอรี่18ใบแล้ว17ใบแล้ว
อืม
สิซื้ออีกอยู่
มันบ่พอใจติ
บ่
เออ งวดที่มานี่นะงวดวันที่ 1เนี่ย
งวดว่า หันมันถือลอตเตอรี่4ใบ
ครับ
อืม
60ถ้าเลขบนเลขล่างก็ถือเคลื่อนเนี่ยว่านล่ะ
ครับงวดนี้นำมาแล้ว18ใบแล้ว
ได้18ใบแล้ว
ยังบ่พอใจอีก
ยังบ่พอใจ
บ่สิซื้ออีก
ไปหาซื้อตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
รอให้สร้างให้เขาว่าให้พวกผู้หญิงมาขายเรื่องบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ เอาพี่น้อง จะได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ด้านหลังนี่ก็คือ
อืมนี่แหละที่
หลวงพี่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนี่ให้มันแล้วมาครับศาลา
หลวงพี่เพิ่นอยากสร้าง
ครับครับครับอยากสร้างให้มันแล้ว
การประเรียนเนี่ย ครับ อันนี้อยู่วัด บ้านใดครับ บอกพี่บอกน้องได้บ่หาเพิ่นอยากมาเฮ็ดมาสร้างนำ
วัด บ้านแดงน้อย
ฮะ
วัดบ้านแดงน้อย
วัดบ้านแดงน้อย
วัดบ้านแดงน้อย ตำบล
ตำบล
ตำบลพุทธไธสง
พุทธไทยสงฆ์
อำเภอพุทธไธสง
อำเภอพุทธไทยสงฆ์
จังหวัด
ที่จังหวัดเดียวกันนี่ละ
จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ พี่น้องทางอื่นเพิ่นเพื่อเพิ่นอยากมานะครับ
ครับมานะครับ
แต่เดินทางมาได้นะครับ
ส่วนหลวงพี่เนี่ยเพิ่น เฮ็ดหยังไงครับต่อ ชะตาเบิ่งดวงเบิ่งหยัง
ต่อสตาแต่งเสียเคราะห์แล้วว่ายังได้เบิด
อืม
แต่งเสือคอก็ได้
ได้ดูดวงดูหยังได้เบิด
ดูดวงก็ได้
ดูดวงก็ได้
บัดทีนี้เลขเพิ่นนี่เพิ่นไปนั่งเอาหรือว่าเพิ่นเป็นเลข นิมิตฝันหรือว่าจังไดครับ
ไปนั่งเอาไปนำกันกับเราเนี่ยล่ะยามคืนไปนั่งเอา
ครับ
มองได้จุดใดแข็งๆ มองนึงก็ไปเอาทับสร้างมองนึงไปบ้านเขานอเลขมันออกมาที่ว่า90ตอนนั้นแม่นบ่ออก90บ่นี่ บ้านเขานอก็ได้209ทับสร้างก็ได้029วะเนี่ยมันได้เข้ากันเลยซื้อ
ครับ
0990 ลอตเตอรี่สร้างซื้อ09วะ
อืม
เลขใหญ่ซื้อ90มันเลยมาถือเลขใหญ่นะ
ครับ
ว่าได้หลายได้50 บาทตอนนั้นน่ะ50 บาท
อืม
แต่ว่างวดนี้ก็สิได้หลายบาทดอกแต่ว่าบ่ทันได้บอก
เอ้า
หืม
อันที่เห็นที่เพิ่นออกมาแต่ว่าท่านได้ซื้อว่าเท่าใดเท่าใดบาทนะบ่ทันได้บอกว่าสิเบิดเท่าใดนะ
แน่คือว่า 18 ใบแล้วไหม
อันซื้อแล้ว 18ใบนั่นตัวใด
อัน 18แบบใบแล้วแต่ว่าที่ซื้ออีก
อันใด อันใดเลขใด
ตัวใด
เลขที่เดี๋ยวนี้ละ
นั่นละเลขหยังอันซื้อแล้ว18ใบนั่น
ตัวใดล่ะ ตัวใด
52
52
52
52
อาจารย์หลวงพี่เนี่ยเพิ่นให้ตัวใด
ให้52
อันนี้เพิ่นบอกบ่หรือว่า
52
เลขน้ำมนต์52
โอ้เลขน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์52
เอา
เพิ่นให้ไว้แล้วเนี่ยคือ52
ให้แล้ว สร้างเอาเบิดแล้ว17 18ใบแล้ว
อืม
52
52ตัวเดียวแล้วบอกเลยว่ามีตัวใดนะ
มันกลับ 25 52 25บางทีมันออก25นะ
ในน้ำมนต์
สามตัวเดียวเพิ่นให้ตัวใด
อ๋อไป กลับ
สามตัวมัน532
อืม
532
532
ครับ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
บ่มีสองตัวแล้วตัว
ก็มีสองตัว52
ตัดออกมาจากสามตัวนั่น
ตัดสามตัวนั่นล่ะ
ตัดออกจากสามตัว
อ๋อเพิ่นให้มา532
32
แล้วก็ตัด52 53
อืม
แม่นบ่
ครับครับแม่นแม่น
เอา เดี๋ยว
หลวงพี่ ครับ18ใบแล้ว
ครับ
ส่วนมากเพิ่นบอกหลายตัวบ่
ก็มันมีดอกสามตัวแต่ว่าหัน สามตัวมีอยู่ดอกแต่ว่าหันบ่ทันได้ซื้อมันเป็นรถเลขใหญ่อะนะ
ใส่ๆให้เบิ่งแหน่
เฮ้ยอันใดล่ะสามตัว
เป็น สามตัวมันเป็นเลขนั่น
อันเลข
ซื้อ
แม่นเลขหลวงพี่ <coughs> บ่ให้ว่าเลขเจ้า
เลขแม่นแม่นเลขหลวงพี่เรา
อืม มีอย่างแน่ล่ะ
526
เลขในเลขสามตัว
อืม
463 450 52อันนี้พ่อใหญ่เลขนี่ได้มาจากหลวงพี่เองแล้วบ่นี่
เราเขียนให้
นี่เราเขียนให้กับมือเราแล้วบ่
เขียนให้กับมือ
โอ้เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องเบิ่ง
มันอยู่ไกล
526 463กับ450แล้วก็52เบิ่งทีละกล่องเด้อ แต่ว่าพ่อใหญ่ซื้อไปแล้ว52
52ซื้อแต่ลอตเตอรี่
อ๋อซื้อแล้วสลากกิน
อืม
แต่ว่าเลขหมู่นี่ที่ไปซื้อน้ำในบ้านดอก
แบ่งไว้เนาะ ครับ
โอ้อะ
เดี๋ยวค่อยไปถามกับหลวงพี่ทีนึงเนาะเอาเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำตัวใด
ครับครับ
ชัดบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมัน
เดี๋ยวค่อยไปถามหลวงพี่อีกครั้งหนึ่ง
สีมันเขียนใส่อันนี้เนาะเอา
มาตามให้แล้วนะครับหลวงพี่ งวดที่แล้วให้ 690
ได้ซ้ำนี้ละ จักชัดบ่ชัดแล้ว
นี่เด้อนี่ครับพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดจากสร้างศาลาให้แล้ว
อ่ะนี่
นะครับตอนนี้กำลังสร้างกำลังดำเนินการอยู่เนาะ
ครับครับ
ก็เฮ็ดอยู่เนาะครับถามผู้ดูแลผู้อุปถากหลวงพี่
เดี๋ยว แมน แมน
นะครับ
เดี๋ยวสิเข้าไปหาหลวงพี่อีกทีนึง
เดี๋ยวเข้าไปหาหลวงพี่อีกทีนึงเนาะ
ครับครับ
ว่าเพิ่นจะย้ำเป็นตัวใด โอเคครับผมเอาขอบคุณพ่ออะไรครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ